สวัสดีครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย วันศุกร์ที่ 13 ใช่ไหมครับ ศุกร์ 13 ฝันหวานเนาะเราก็เอามีดก็มาแทงกัน นะครับ ไม่ใช่ครับผมนะวันนี้เราก็แทงด้วยไพ่ชุดนี้ดีกว่านะครับ ชุดที่ 67 ครับ Margarete Petersen Tarot นะครับผมเป็นอะไรที่แบบชอบมากอีกสำรับหนึ่งนะครับ อันนี้ได้มาเมื่อปีประมาณ 58 นะครับ ตอนที่ไปอยู่ที่สวิสนะครับผมก็ซื้อมาจากร้าน Binder and Tanner นะครับผมราคาอยู่ที่ประมาณสัก 39.90 นะครับ เมื่อเช้าลองเข้าไปดูราคาก็อยู่ประมาณ1,100 1,200ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนกับ local local นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ถามว่าไพ่ชุดนี้ที่ชอบก็คือว่าเป็นลักษณะของหน้าไพ่ที่แบบว่าดูยาก ยากมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นไพ่ที่แบบเขียนเป็นงานศิลปะ เหมือนกับเขียนเป็นสีน้ำมันบนผ้าใบนะครับ แล้วก็ 78 ใบใช้หลักของ Waite Rider ตามปกติไม่มีอะไรเคลือบแคลงเลยนะครับ แต่เพียงแต่ว่าจะอ่านได้ง่ายหรือยากเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการใช้จินตนาการเลย ชอบไพ่ชุดที่แบบว่า มันทำให้เราอ่านด้วยจินตนาการนะครับ แต่ถ้าสมมุติเราอ่านไม่ได้เนี่ยก็อาจจะต้องแบบว่าใช้ความหมายของ Waite Rider ในการอ่านนะครับ มันมีคู่มือน่ารักน่ารักอยู่นะครับ อาจจะเยินนิดนึงนะครับ ก็ forward นะครับ โดย LuisaFrancia นะครับ แล้วก็ translate by the ManfredMiethe นะครับผม แล้วก็ผลงานเนี่ยเป็นผลงานของ Margarete นะครับปีเตอร์สันที่เป็นคนวาดรูปเนี่ยเขาทำงานนี้อยู่ตั้งแต่ปี 2001 กี่ปีอะครับนะครับ ตอนนั้นนั่งอ่านดู โอ้โห กว่าจะได้แบบว่า กว่าจะเริ่มมาทำกว่าจะได้ทีละใบทีละใบ เขาก็จะเป็นแบบข้อมูลเลยนะเขาเรียกเขาว่าเป็น Lady Tarot อะไรเงี้ยนะครับ แล้วเขาก็จะแบบว่าบอกเลยว่าไพ่ใบนี้เนี่ยได้ขึ้นมาตอนนั้นไพ่ใบนี้คิดขึ้นได้ตอนไหนอะไรประมาณนี้นะครับ10 กว่าปีนะกว่าจะเสร็จมาหนึ่งสำรับเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดมาก แล้วก็ในหน้าไพ่ที่เป็นหน้าไพ่ของ Major นะครับเขาจะมี 22 ใบ ซึ่งเขาจะเป็นกร นะครับ เป็นกรนะครับ ตรงนี้การเขียนคำอธิบายของเขาจะเป็นกรนะครับ 22 ใบนะครับ แล้วที่เหลือเขาก็จะเป็นMother King Queen แล้วก็ Page แล้วก็ Knight เขาจะกลายเป็น Mother Father Daughter แล้วก็ Son นะครับ Mother Father แล้วก็ Daughter แล้วก็ Son นะครับ ส่วนพวกเหรียญอะไรเงี้ยเขาจะกลายเป็น Fissure Fissure ก็คือลมนะครับ ก็คือดาบนะครับ แล้วก็ Flame คือไฟ ก็คือคทานะครับ แล้วก็มีเหรียญกับ cup กับ coin นะครับ คือมันจะแบบว่า โอ้โห มิติของการที่แบบว่าจะต้องแปลภาษาเนี้ยหลายตลบเหมือนกันนะ ก็ตัวไพ่ใหญ่ใหญ่มากเหมือนกันนะครับ ใหญ่เต็มมือเลยนะครับ การสับก็ค่อนข้างแบบว่าต้องระวังนิดนึงนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรดีอะความหนาบางนะครับ ก็ไม่ได้หนามากเนาะก็บิดตัวได้นะครับ แต่ว่าก็คงตัวอยู่นะครับ แต่ว่าต้องสับต้องระวังในเรื่องของการสับนะครับไพ่เนี่ยครับเป็นไพ่ที่ปราบเซียนอีกชุดหนึ่งนะ ผมว่าสวยนะเขาเป็นแบบสีแบบบนผ้าใบแล้วก็โอ้โห ดูกันเลยนะกันเมื่อกี้รีวิวไปรอบนึงแล้วต้องรีวิวใหม่นะครับพอดี นะครับอ่ะ The Fool นะครับ ประมาณนี้เราลองดู The Fool นะเขาเขียนว่าอะไร มันเป็นผู้หญิงที่เดินอยู่บนเป็นรูปคนนะครับ ถ้าจะเห็นนะ มันก็จะเหมือนที่หน้ากล่องเขาเลยมีคน แล้วก็มี นกแร้งนะครับ แล้วก็มีภูเขา แล้วมีพระอาทิตย์พระจันทร์นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเห็นเป็นเรื่องของพระอาทิตย์พระจันทร์เป็นเรื่องของ balance ของชีวิตนะครับ มีทั้งเย็น แล้วก็มีทั้งร้อนนะครับ พระอาทิตย์นะครับ พระจันทร์นะครับ The Fool เดินทาง หน้าผา เขาสูงชันประสบการณ์ประมาณนี้ เราลองมาดูครับ The Fool ของเขานะครับ เขาบอกว่า The Fool เนี่ย you are young and far away from home คล้ายๆอีนี้เลยเนาะ far away from home นะครับ The glittering crack นะครับ ส่องสว่างเข้ามา heaven sun and cloud นะครับ and the foaming water the element at play blue beat นะครับผม Lick finding the way to yourself engage yourself where shall begin where you stand alone and without help facing life นะครับ ก็คือการผจญภัยนั่นแหละนะครับ ตีความง่ายๆเลยคือแบบออกมาเป็นกลอนเลยนะ ว่าคุณเองเนี่ยยังเด็กและก็ยังหนทางอีกไกลกว่าจะถึงบ้านนะครับ มีแสงสว่างที่ส่องเข้ามาไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้า พระจันทร์ พระอาทิตย์ หรือแม้แต่ก้อนเมฆบนท้องฟ้านะครับผมสายน้ำและ element ต่างๆเนาะธาตุต่างๆ ที่มันประจบเข้าด้วยกัน Blue Breath นะครับผมลมหายใจ รวยละลิน นะครับ Lick finding the way to yourself เนาะมันยากที่จะแบบว่าตามหาสิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับ Engage yourself when the child begin บางทีมันก็มีความมืดดำเข้าครอบงำชีวิตจิตใจของเรานะครับ Where you stand alone and without help facing life นะครับ นั่นคือการผจญภัยของชีวิตของคุณนะครับ โอ้โห คืออ่านแล้วก็แบบว่า บันเทิงอะบันเทิงนะ แล้วก็อย่าง Cup นี่เห็นไหมครับ Two Cup ก็จะเป็นเรื่องของคนที่แบบว่าหุ้นส่วนกันจะเห็นหน้าคนเห็นไหมครับ คือเป็นไพ่ที่แบบว่าคุณต้องมองเข้าไปในรูปภาพที่เขาเขียน เขาจะมีซ่อนอะไรอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ ฝีแปรงนะครับ แล้วก็รูปที่เห็นรูปหน้าคนเห็นไหมคนสองคนแล้วตรงนี้เป็นรูปถ้วยอยู่ตรงกลางนะครับนั่นคือเรื่องของหุ้นส่วนกันนะครับ The Lover ก็สวยนะครับ เห็น The Lover เห็นรูปหน้าผู้ชายหน้าผู้ชายหน้าผู้หญิง เห็นมือไหมครับ เห็นมือไหมครับ คล้ายๆโรสกับแจ็คเนาะ ประมาณนั้นเนาะที่แตะ ฝาห้องนะครับนี่ The Lover นะการผสมกันระหว่างสิ่งที่แตกต่างกันสองขั้วนะครับเห็นไหมผู้หญิงมีหนมนมนะครับประมาณนี้นะครับเนี่ยครับแล้วถ้าสมมติเป็น flame flame ก็คือ ไฟไฟก็คือคทา5คทานะครับ5คทาคืออะไรครับ ตีรันฟันแทงปัญหาลุมเล้ากันเข้ามาต้องแก้ปัญหาไปเห็นไหมครับนี่เป็นรูปคนกำลังแบบว่าถือเหมือนกับแข่งดวลดาบกันอยู่ใช่ไหมดวลกระบี่กันอยู่ขาหน้านี่ขาหลังนี่หัวคนนี่แขนนี่มือขึ้นขึ้นไปนี่คนคนหนึ่งนี่อีป้าอีกคนหนึ่งนี่คนเดินอยู่สองคนคือคนมาล้อมคุณมากมายอะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่ flame ก็จะใช้ไฟก็จะใช้สีแดงนะครับสีแดงเป็นตัวหลักนะครับก็จะเห็นเป็นเหมือนกรอบสี่เหลี่ยม นะครับประมาณนี้เนาะเห็นรูปคนไหมครับเนี่ยครับ Son of Flame Son ก็เป็นตัวเพจนะครับ Daughter ก็จะเป็นตัวอัศวินนะครับประมาณนี้นะครับจะเห็นแต่ละใบคือแบบว่าโอ้โหคือบรรยายไม่ได้หรอกเพราะว่ามันจะต้องแบบว่า นั่งมองแล้วก็จินตนาการออกมาเหมือนมือสองมือไหมเหมือนฟันคนไหม อะไรเงี้ย Six of Coin คืออะไร6เหรียญทุกโศกเศร้าเสียใจใช่ปะ ทุกโศกเศร้า เสียใจอยู่ตัวเดียวลำพังเสียเงินนะครับ นะครับประมาณนี้เนาะ ก็จะเห็นแต่ละใบนะครับให้ดูรูปภาพแล้วกันบางคนอาจจะบอกว่าโอ้ถ้าเป็นแบบนี้ปล่อยผ่านเลยดีกว่านะครับ ไม่โอเคนะครับไม่โอเคเพราะว่าแบบว่าโอ้โหจินตนาการล้ำเหลือล้ำยุคเหลือเกินถ้าเทียบกับไพ่ไทยที่เห็นที่ชุดใหม่ออกมาก็ชุด Home อ่ะ HOME Home ครับของครูชัยนะครับประมาณนั้นเลยนะครับก็จะแบบว่าต้องใช้จินตนาการนิดหนึ่งในการที่จะ ดูว่า อะไรคืออะไรนะครับ Feather ก็คือขนนกจะเห็นเป็นรูปขนนกนะครับก็คือแอร์ก็คือดาบนะครับเขาก็จะแทนด้วยดาบนะครับ Son of Coin วันนี้เราให้ดูหน้าไพ่แบบสวยๆไปละกันเห็นไหม Feather ก็คือขนนก3ขนนกเนาะก็คือ3ดาบโอ้โห3ดาบอันนี้ นกปีกหักอะประมาณนี้แล้วเราจะเห็นแบบเหมือนกับเป็น เทวาลัยเหมือนกับเป็นศิลปะขอมนะครับจะมีประมาณนี้นะครับอยู่ในนี้เต็มไปหมดเลยนะครับเหมือนกับเขาก็ได้รับอิทธิพลจากทางนั้นมาด้วยเนาะ Two of Coin นะครับ2เหรียญนะครับการ balance infinity เห็นไหมครับ มีรอยเท้าขาวกับดำนะครับส่วนใหญ่จะดูแล้วเหมือนกับเป็นลักษณะของการ balance ชีวิตอ่ะเขาจะใช้หลักแบบนี้เขียนขึ้นมานะครับเขาสวยนะผมดูแบบว่ามันต้องใช้แบบจินตนา The Justice เห็นเทพเจ้าอยู่ตรงนี้ไหมครับแล้วมีมือข้างหนึ่งอีกมือข้างหนึ่งถือน้ำเทน้ำลงมานะครับเห็นไหมครับประมาณนี้แล้วข้างล่างนี่ก็จะอาจจะเป็นสัญลักษณ์ อะไรก็ว่าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ The Strength ก็ผู้หญิงกับเสือก็เป็นสัตว์ประหลาดไป น่าจะเป็นพวกทางอินโดประมาณนี้นะครับ Ten of Cup Ten Eight of Cup นะครับ Meditating นะครับ นี่คือ Hangman นะครับ Hangman ก็สวยนะ เขาบอกว่าลองอ่าน Hangman ดูนะครับ Hangman Hangman Meditating นะครับผม ใบไหนเอ่ย ใบที่ อยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวนะ หาก่อน อ่ะ Meditating นะครับอ๋อไม่ใช่ Hangman อันนี้คือ Temperance นะครับ ใบที่ 14 14 คือ Temperance Temperance นะครับบอก you are fire and water, the cosmic mixer mediating between the personal and the super personal realm, rainbow warrior changing the seven poison into the seven wisdom, keen your stand between death and the devil, representing the knowledge of the mystery and the timing. You are the vessel and the content, the ever changing flow of life force นะครับ Temperance แปลว่าอะไรครับ Temperance เขาบอกว่าคุณเองเนี่ยเป็นส่วนผสมของไฟและน้ำหรือว่าเป็นพลังแห่งจักรวาลที่เขา cosmic มารวมกันนะครับ แล้วเขาบอกว่า ก็คือจะต้องแบบว่าเหมือนกับยึดมั่นเขาเรียกว่าอะไรทำกรรมฐานหรือว่าmeditating อะนะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็คือ ทำสมาธิประมาณนี้นะครับ เพื่อให้เกิดแบบว่าพลังของตัวเอง changing the seven poison นั่นก็คืออะไรเอ่ยเจ็ดจักระจักระทั้ง 7 นั่นเอง into the seven wisdom ก็คือ 7 จักระ7 สีนะครับ Clean your stand between death and the devil นะครับ หลบหนีจากสิ่งที่มันไม่ดี จิตใจที่ชั่วร้ายอะไรประมาณนี้แล้ว represent the knowledge ความรู้นะครับ แล้วคุณจะได้รับพลังงานจากมันในการที่จะเดินทางของชีวิตต่อไปนะครับ มองแล้วแบบว่า ความหมายเขาดีนะ เขาก็เขียนออกมาเป็นก่อน The Chariot นะครับ Chariot เห็นหมาสองตัวไหมครับนะครับ ประมาณนี้ The Death ครับ ก็คือ โอ้โห มีขาวกับดำเนาะ The Death ใบนี้ไม่ได้แปลว่าตายนะ มีทั้งขาวและดำการเปลี่ยนแปลงนะครับ Eight of Fisher นะครับ The Hierophant ผู้รู้นะครับ ประมาณนี้นะครับ Eight of Coin นะครับ ให้ดูไป Trial Trial นี่คือ Hangman นะครับ แต่ก่อนเขาจะใช้คำว่า Trial ก็คือการทรยศนะครับ ประมาณนี้นะ มาจากมี Sun มี Moon ด้วยเมื่อกี้อัดไปละ แล้วก็จำได้ว่ามันคือ Sun กับ Moon นะครับอ่ะ Five of Cup Daughter of the Future นะครับ Son of the Future จะเห็นว่ามีรูปแทรกรูปคนเห็นไหมคนยืนทำโยคะประนมมือ ขาข้างหนึ่งไขว้อยู่ประมาณนี้นะครับ Daughter of the Coin นะครับ Mother of the Flame ก็คือราชินีดาบนะครับ Flame Flame คือคทาใช่ไหมครับ คทาก็คือราชินี คทา มึน นะครับ Seven of Coin ก็คือ 7 เหรียญ 7 เหรียญเราจะเห็นแบบว่าเป็นเหรียญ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 แล้วก็มีคนมาพรวนดินใช่ไหมอันนี้ก็ดอกไม้งอกงามเติบโตมีคนมีพ่อแม่ลูกเนาะวัวล่าม้ากลัวเคยเห็นไหมครับ ศิลปะที่อยู่ตรงถ้ำสมัยดึกดำบรรพ์ที่เป็นดินสีแดงวัวล่าม้ากลัวเนาะ <laughs> ประมาณนั้นเนาะ Four of the Feature นะครับ Son of Cup นะครับ Eight of Flame นะครับดูกันเลยนะครับ The Cone The Cone คือใบที่ 9 ใบที่ 9 คืออะไรเอ่ย ใบที่ 9 เขาก็จะตั้งชื่อแบบแปลกๆนะครับ ใบที่ 9 7 8 9 The Cone ก็คือ Hermit นั่นเอง โอ้โห Hermit ก็สวยนะ ประมาณนี้ The Moon โอ้โห The Moon สวยนะครับไพ่ Major เขาสวยดีนะ Nine of Coin นะครับ Ten of Flame นะครับ The Sun ดูดิ มันก็คือ The Sun อะ มันคือ The Sun เลยอะอาจจะมีมังกรซ่อนอยู่ เห็นไหมครับ สัตว์ประหลาดมังกรซ่อนอยู่ก็อาจจะมีรูปคนนะครับ คือต้องพินิจพิจารณาเข้าไปลึกๆ แล้วคุณจะเริ่มเห็นรูปภาพบางสิ่งบางอย่างที่เขาฝีแปรงเขาซ่อนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นมันมีอะไรที่มากกว่าที่เรามองด้วยสายตา บางทีมันเป็นไพ่ที่เราจะต้องใช้จินตนาการ ต้องใช้จินตนาการในการมองว่า เฮ้ย นี่คือ the world เขาบอกอะไรบ้างล่ะ เห็นรูปคนไหมครับ ถืออะไรสักอย่าง หมุนไปหมุนมาประมาณนี้นะครับ นี่คือ the devil นะครับ เห็นตาไหมครับ เห็นคน เห็นคนก็จะเหมือนกับมี นี่ตาตาเหมือนกับมียมทูต มีซาตานอยู่ แล้วก็มีโซ่ตรวนประมาณนี้นะครับ นี่ Empress นี่คือเหมือนวาไจน่าเลยนะครับ ก็คือเนี่ยช่องคลอดนะครับ จริงๆ มันเป็นเหมือนช่องคลอดเป็นมดลูกนะครับ แล้วก็นี่คือนี่เห็นไหมแล้วนี่มีหางปลา คือมันอะไรต้องแบบว่าเราต้องจินตนาการ บางคนอาจจะบอกว่างั้นขอผ่านแล้วกันนะครับ งั้นขอผ่านแล้วกัน เพราะว่ามันดูโคตรยากเลยนะครับ คือมันอาจจะต้องแบบว่ามองแล้วสื่อสารนะ นี่รูปคนเห็นไหมครับ แต่ผมชอบนะไพ่ที่แบบว่าเราได้ใช้จินตนาการในการสื่อสารมันมีหลากหลายชุดนะของฝรั่งเอง ผมเห็นมันมีหลาย ๆ ชุดเหมือนกันนะที่เป็นโซอ่ะใช่ป่ะที่เป็นไพ่โซอ่ะเคยเห็นไหมครับ ที่แบบว่าโซอะไรสักอย่าง แล้วก็มีแบบเป็น oracle เยอะมากเลย แต่แล้วรูปแบบดูแบบว่าโอ้โหน่ากลัวน่ากลัวประมาณนั้นอะนะครับ แต่อันนี้คือแบบว่าโอ้โห Wheel of the Fortune คือ Wheel of the Life โคตรสวยอะนะครับ The Magic ก็คือ Magician นะครับ คือไพ่ตัวที่เป็น Major ผมว่าสวยมากนะครับ แต่ละตัวอันนี้ก็สวยนะ Ten of the Feature นะครับ ก็คือ 10 ดาบ Ten of the Future นะครับ10ดาบ โอ้โห สีสันเขาได้เลยอะนะครับ Three of Coin Nine of Flame นะครับ Daughter of Cup Two of the Future นะครับ Six of Flame นะครับ Flame คือคทา6คทา6คทาคือชัยชนะ โอ้ทำไมชัยชนะมันร้อนรุ่มขนาดนั้น นะครับ ร้อนรุ่มเหลือเกินนะครับ Seven of the Future โอ้โหอันนี้เป็นแบบผีเสื้อบิน เห็นไหมครับ คือมันใช้จินตนาการในการอ่านนะ ถือว่าเป็นอีกชุดหนึ่งที่ชอบนะครับ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะบอกว่า ยากว่ะ ยากเกินไปนะครับ ดู Eight of the Future เด็โอ้โหหนึ่งดาบเขาก็สวยนะ หางนกยูงนะครับ มันคือมีอะไรซ่อนอยู่ในนี้อยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งบางทีมันต้องอยู่ที่คำถาม ถามคำถามขึ้นมาแล้วเราจะตอบยังไงนะครับ วันนี้อาจจะแบบว่าให้ดูแบบนี้ไปก่อนนะครับ แล้วมีคำถามค่อยถามเข้ามาแล้วกัน โอ้โห The Star The Tower คือมันสวยอะนะครับ เรารู้ว่าเราจะทำนายอะไรอะใช่ปะเรารู้ว่าเราจะทำนายอะไรอ่ะใบสุดท้ายแล้วกันใบสุดท้ายไม่รู้ว่าอะไร <laughs> ถามว่าอะไรดีอะ <laughs> ถามลุงไหม <laughs> ลุง Find the Future นะครับ5ดาบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสวยนะ เพราะฉะนั้นอันนี้คืออีกหนึ่งชุดนะครับของ Margarete Petersen Tarot นะครับ ใครชอบงานศิลปะ ใครชอบที่จะมองเรื่องของการจินตนาการนะครับ ไม่หยุดยั้งมีบางสิ่งที่แบบว่ามันซ่อนอยู่ในนั้นทำให้เราแบบว่าใช้จินตนาการในการอ่าน อันนี้ปราบเซียนอีกหนึ่งชุดนะครับ สวัสดีครับ